สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
เอาละครับท่านผู้ฟังท่านผู้เจริญนะครับผมโอเค ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ranger นะครับโอเควันนี้ผมมารีวิวแชลเทียนะในร่าง Ultra นะครับก็ มารีวิว ตัวนี้เนื่องจากก็ผมคิดว่าการใช้งานก็ค่อนข้างน่าจะเอาไปเล่นในด่านต่างๆได้อยู่นะก็ไม่ถือว่ากับแย่นะครับโอเค มามาดูกันที่รายละเอียดหรือว่าข้อมูล skill ของน้องแวมไพร์เซลเทียกันนะครับเซลเทียเป็นสายว่องไวธาตุไฟนะครับซึ่งมีค่าโจมตีกายอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่ง นะค่าพลังอยู่ที่ค่าพลังชีวิตอยู่ที่สองล้านเจ็ดนะอืม ความเร็วในการโจมตีหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะความเร็วในการเคลื่อนที่เก้าสิบเก้านะระยะการโจมตีสองร้อยสี่สิบห้าอืมก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ โอเคความอ่าความเสียหายคิมีอยู่แล้วนะเพราะเป็นสายว่องไวนะครับโอเคมีหลบหลีกมีแม่นยำนะครับ มีอัตราการใช้ skill ทั้งสอง skill อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ cooldown อ่า skill อยู่ที่ สิบสอง วิทั้งสอง skill นะครับโอเคการหลบ สามสิบ นะแม่นยำทักษะ ยี่สิบ ตา skill ไม่มีนะ cooldown ranger ปกตินะครับ Ultra เก้า hyper สิบสาม ค่าแร่ธาตุใช้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ อืม โอเค skill ที่หนึ่งก็เป็นการสร้างความเสียหายแล้วก็เปลี่ยนศัตรูธาตุไม้เป็นธาตุไร้ธาตุนะซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนไปทำไมนะอืมก็ไม่รู้สิ เปลี่ยนไปแล้ว damage ก็ไม่เป็นสามเท่านะเป็นอ่า หนึ่งจุดห้า เท่าหรือเปล่านะก็ประมาณนั้นนะครับโอเคแล้วก็ใบศัตรูนะครับโอเคเป็นเวลาห้าวินะ skill ที่สองก็เป็นการ skill buff นะเป็นอ่าการ buff น่าจะเป็นสองจังหวะนะครับการ buff สองจังหวะคืออะไรอ่าการ buff สองจังหวะก็คืออ่าจะมีการ buff เมื่ออ่าหน้าป้อมแล้วก็เข้าตำแหน่งก็คือการเรียกการ buff สองจังหวะโอเคสองตำแหน่งนั่นแหละครับโอเค ก็เป็นการ buff หลบหลีก buff หลบทักษะแล้วก็ buff เคลื่อนที่นะอืม ความสามารถกลุ่มก็เป็นแบบเดียวกันกับ OVRLORD ก็คืออ่าเพิ่มพลังชีวิตนะครับโอเคความสามารถ hyper เป็นการอ่าต่อต้านทักษะ อืมธาตุไม้เหรอก็ก็ตัวเองเป็นธาตุไฟก็ก็ก็ make sense อยู่นะอืมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลองใน stage อ่าหลักกันดีกว่านะครับว่า animation skill แล้วก็รายละเอียดต่างๆมันเป็นยังไงนะครับโอเค แล้วก็ลองเสร็จแล้วเราก็จะไป พี วี พี กันสักเล็กน้อยนะ ไปก็มาทดลองในด่านเดิมๆของเรานะโอเค มา ด่านนี้ก็น่าจะได้อยู่นะ ไปสามร้อยเก้าสิบหกไปก็แค่มาลอง skill ผมคิดว่าแอนิเมชันในรอบนี้ก็น่าจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะเพราะว่าแอนิเมชันทุกตัวนี้ค่อนข้างจะเร็วโอเค buff หน้าป้อมแล้วก็เข้าตำแหน่งจริงด้วยอืม การ buff อ่ะผมคิดว่าค่อนข้างน่าจะช้าไปนิดนึงนะแต่การออก damage skill นะมันไวอยู่นะโอเคปุ๊บโอ้ตายเลยไวตรงไหน <laughs> ไวตรงไหนหนุ่มไม่เห็นไวเลยอ่ะ ฮึบ โอ้ช้าช้าช้าทั้งสอง skill นะแต่ว่าก็ อย่าไปซีเรียสมันมากนะก็ไม่ใช่คู่เทพนะก็เป็นแค่ตัวที่ <laughs> ยิบย่อยออกมานะโอเค ก็หวังมากไม่ได้นะ มันน้อยนะที่จะมี ตัวบางตัวที่แบบดูน่าใช้งานได้นะโอเคแต่เชลเทียผมคิดว่าก็ น่าจะไปเล่นในโหมดอ่า stage วิ่งได้อยู่นะครับโอเค ผมคิดว่าเดี๋ยวเราไปตี พี วี พี กันดีกว่านะครับว่า ใน พี วี พี น้องจะใช้งานได้ประมาณไหนนะครับโอเค ก็มาดูเชลเทียในการเล่น พี วี พี ว่าน้องเขาจะโหดขนาดไหนนะโอเคโอ้ทีมนี้มีโอลิเวอร์มีเอเรนด้วยนะโอเคเอาเป็นว่า เรามาทดลองกันดีกว่านะครับว่าน้องเชลเทียเนี่ยจะสามารถทำ damage ได้ไหมเอาตรงๆผมคิดว่าก็ ไม่ <laughs> ได้หรอกนะครับโอเคแต่ก็คิดว่าน่าจะมาเล่นแล้วก็ทดลองให้ดูกันว่า ตัวละครนี้ใช้งานได้ประมาณไหนบ้างนะครับโอเคไป ไป ทีมเขานี่ก็ค่อนข้างที่จะโหดใช้ได้เลยนะเนื่องด้วยมีทั้งตัว stun มีทั้งตัวป่วนโอ้โหเต็มไปหมดนะโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะแต่ โอ้โหเอเรนนี่ค่อนข้างจะป่วนมากเลยนะเนี่ย แต่เขาน่าจะเป็น แค่ ultra นะยังไม่โหดมากโอเคปึ๊บแช่แข็งแล้วก็ลูกไฟ หมดไหมไม่หมดนะโอเคยังเหลือโอ้โหแต่ว่าแถวแถวหลังเขาเนี่ยเป็นมิริมนะมิริมแล้วก็ริโมรุแล้วก็เอ็ดเวิร์ดอ่ะหนอนแสงนะโอ้โหก็ค่อนข้างที่จะโอ้โหตียากใช้ได้อยู่นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าทีมเรามีเอมิเรียแล้วก็เรม ซึ่งวันนี้ <laughs> มารีวิวเชลเทียแต่เชลเทียผมน้องก็ถามว่ายืนได้มันมัน <laughs> เอ่อมันก็ยืนได้แหละก็เห็นน้องเมื่อกี้สองสามตัวนะโอเค น้องก็ไม่ได้แย่ ก็มา buff อ่าเพิ่มความเร็ว buff หลบหลีกอันนี้ก็พอจะใช้งานได้อยู่นะอืมก็ดูไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะสำหรับเชลเทียนะอืม แต่เรื่อง damage เนี่ยผมไม่ค่อยหวังแล้ว <laughs> น่าจะไปหวังด้านอื่นจะดีกว่าก็ตามที่ผมบอกไปนะครับสำหรับเชลเทียเนี่ย น้องอาจจะไม่เก่ง พี วี พี นะแต่อาจจะไปการใช้งานในหมวดอื่นก็น้องอาจจะเก่งก็ได้นะครับโอเค อ่าอย่างแรกก็คงจะเป็นอ่า stage วิ่งนะ stage stage วิ่งอ่าในเดือนนี้สามารถเอาน้องไป buff คะแนน stage วิ่งได้นะแล้วก็น้องเขาจะมี buff เพิ่มความเร็วที่อธิบายไปข้างต้นนะครับโอเค ก็นำสามารถนำน้องไปเล่นได้นะอืมผมคิดว่าตัวละครประมาณนี้ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะโอเค อืม ก็ก็ขึ้นอยู่กับว่าอ่าเราจะใช้งานในโหมดไหนซะมากกว่านะครับโอเคอืม ไป ลองกันอีกสักตาสองตาแล้วก็มาสรุปกันเลยนะครับโอเคทีมนี้มีบากินะโอเคลองเลยแล้วกันนะ ซึ่งผมคิดว่าน้องก็น่าจะยืนไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่าอ่าผมใส่ปืน Hired Sniper ไปเพิ่มอ่าระยะการยืนให้น้องนะซึ่งน้องก็จะยืนประมาณสักอ่า สามร้อยกว่าจุดนะก็น่าจะหลบ skill ได้ตำแหน่งยืนอืมอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ โอเค เพราะว่าตัวละครอ่ ปัจจุบันนี้ความกว้าง skill น่าจะสามร้อย up นะอืม โอ้โหโอ้โหโอ้โหแต่ก็ชิวๆไปแล้วนะโอเค พัดมาด้วยนะอืม ก็คงจะไม่อยากยอมแพ้ง่ายใช่ไหมบอทช่วงนี้เนี่ย เป็นอะไรกันน่ะบอทชอบยื้อชอบเอ่อชอบยื้ออย่างเลยแบบยื้อแบบยื้อไปเรื่อยๆ โอเคก็ชิวๆไปนะครับโอเค เราก็ไปสรุปกันดีกว่านะครับสำหรับน้องเชลเทียนะในรอบนี้นะครับโอเค ไป โอเคเอาเป็นว่าผมจะอธิบายสั้นๆแล้วก็ ให้เข้าใจง่ายแล้วกันนะว่าตัวน้องก็ ใช้งานในโหมดทั่วไปดีแต่ว่าเรื่อง พี พี ไม่ได้เรื่องนะโอเคก็ประมาณนั้นแล้วกันนะก็ใช้ใน stage วิ่งแล้วกันโอเคแล้วก็ kill rate นี่ก็พอใช้งานได้นะครับโอเคประมาณนั้นนะก็คลิปวิดีโอนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับคลิปรีวิวตัวละคร collabo ในเดือนนี้นะโอเคคลิปวิดีโอต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามผมไปด้วยนะโอเคคลิปนี้ก็สวัสดี